มีภาพครอบครัวนะคะที่กลับมาฉลองคริสต์มาสด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนั่นก็คือเจเจตริน ปิ่นเก็จมณี และก็ลูกๆทั้งสามคนค่ะ ไม่ได้เห็นภาพครอบครัวแบบรวมตัวกันครบ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่หลังมีข่าวเรื่องลดสถานะความสัมพันธ์ จนกลายเป็น Talk of the Town แต่ล่าสุดก็ทำให้แฟนๆ ได้ยิ้มกันค่ะ เมื่อมีภาพโมเมนต์สุดอบอุ่น ที่จัดปาร์ตี้ภายในครอบครัวฉลองวันคริสต์มาสแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ ทั้งปิ่นเก็จมณี เจเจตริน รวมไปถึงลูกชายทั้งสามคน เจ้านาย เจ้าขุน เจ้าสมุทร และยังมีโมเมนต์แลกของขวัญให้กันและกันด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นของโปรดของแต่ละคน และทิ้งท้ายด้วยการถ่ายภาพร่วมเฟรมกันครบทุกคนเลยนะคะ ก่อนที่จะมีเหล่าเพื่อนๆ คนบันเทิงและก็แฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะ